สวีดัก วันนี้เราอยู่ที่ชลบุรี อยู่ตลาดนินจากันนะครับผมเราอยู่ตลาดนินจากัน ก็มาร้านเฮียตี๋ กระทะ กระเทะ สเต็กร้อนนะครับผมเดี๋ยวเราดูตลาด ดูบรรยากาศตลาดกันนะ เนี่ย ร้านเฮียตี๋นี่ก็อยู่ที่ตลาดนินจากันผม ตลาดนินจากันนี่ก็มีมากมายเลย มีเริ่มต้นด้วย พอสันกระทะร้อนเฮียตี๋สเต็ก สลัดสปาเต้อะไรวะ ปลาดอลลี่ทอดอะไรประมาณนี้ครับเปิดเวลา 4 โมงเย็นยัน 2 ทุ่ม นะครับดูบรรยากาศ เนี่ย ดูบรรยากาศกันนะครับผมอันนี้ก็เป็นช่างพูนะนี่เป็น นี่เมนูกัน นี่เมนู ฮะ ก็ประมาณนี้ฮะประมาณนี้เลย
แยกคอยสัตว์เอ้ย
ประมาณนี้ประมาณนี้
หน้าแม่
เราก็
โต้ย
นี่แต่ว่าไม่รู้ใครเสียงดงเสียงดังนะเพราะว่าที่นี่เขาห้ามเสียงดังนะครับเนี่ยดูบรรยากาศกัน
ดังแล้วแยกโต๊ะเหรอ
นี่อะไร
หาเรื่อง
ดังดัง
ฮะ
หาเรื่อง
ดัง อะไร ดังแยกโต๊ะเหรอ
บอกวินัยจริง
ดัง ดังดังแยกวง
แล้วเดี๋ยวฝึกความอดทนเหมือนทหารไง
รักมากต้องโดนหนัก
โดนเยอะๆมันจะทำให้เราแข็งแกร่ง
แล้วมึงซ้อมมึงไปไหน
เดินหาอะไรกินก่อน
แล้วมึงทำอะไร
ขอโทษครับ
หน้าที่มึงทำอะไร
อยู่ซอครับ
ไปสั่นหาเลย
อันนี้ก็เรามาดู ครัวเฮียตี๋กันนะ เรามาดูครัวเฮียตี๋กันเนอะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเฮียตี๋นี่
จริงดิ
เนี่ยดูครับ อันนี้เป็นอะไรครับผม
เวิร์กช็อปครับ
hot shop นะครับผมนี่ครับ นี่เป็นไงบรรยากาศ อ้าวทำไมแบ่งสองเตา
อันนี้จะเป็นเตาไว้ทำสต็อกด้วยครับ
โอ
ย่างไฟด้วยอะไรด้วย
้
เอาไปย่างเนื้อ
ไว้ย่างเนื้ออันนี้เป็นอ๋อไว้ย่างไอ
ทอดเป็นไฟ
เป็นไฟอะไรประมาณนี้ครับ นี่ครับดูมันจะนี่ฮะอันนี้สต็อกไว้นะครับผม อันนี้เปิดกี่โมงครับผม
4 โมงถึง 4 ทุ่มค่ะ
4 โมงถึง 4 ทุ่มอันนี้ตลาดนินจา
ตลาดนินจาอมตะชลบุรีค่ะ
และเตรียมจาน
ดู
ขอจานด้วยค่ะ
ก็อยู่โซนกลางๆนะอยู่ในโดมนะพี่เนี่ยถ้าจะเข้ามาก็อยู่ในโดมนะครับผม อยู่ในโดมกัน นี่ครับอ๋อนี่สาขา4โอ้โหนี่สาขา4แสดงว่ามีกี่สาขาเนี่ยครับ
ตอนนี้8นะครับ
ตอนนี้8สาขาไอ้ย่า8สาขาแล้วนะครับผมดูการจัดจานนะ นี่ครับดูว่ากำลังขึ้นมาเลย มาบ เนี่ย น่ากินนะ
มากันจริงเว้ยรีเฟซไปวันเดียวบาเลยนะครับเต้อาชีวะนะครับผมดู
นี่
นี่สนุกบา
พี่งอเอาอะไรนะพี่งอ
ว่าจะเอาสเต็กเนื้อหน่อยสเต็กเนื้อ
เอาเหรอ
สเต็กเนื้อกระทะร้อน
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 สเต็กเนื้อกระทะร้อนเอาผมเอาด้วยเอาด้วย
คุณหนุนสีนะ
ไงก็ได้ได้หมด
มีใจมานะครับผมมีใจไปนะครับเดี๋ยววันนี้ผม
มา
ไม่เก็บตังค์นะ
โซนั่ง
เฮ้ยไม่ได้
ป้าสั่ง
ก็ผมอยากจะเลี้ยง
เดี๋ยวหาว่ามาอะไรต่ออะไรกับ
อะไรต่ออะไรหมายความว่าไง
เดี๋ยวหาว่ามาเก็บทรงเก็บสวย
อันนี้ผมเต็มใจให้มันเป็นไรเกี่ยวอะไร
อ๋อเหรอเต็มใจให้เสน่หาเหรอ รักเหรอรักเต้ชีวะ
เป็นไรเราพวกกันเป็นไร
จริงเหรอ
เอาตามนั้น
โอเค
ผมเป็นเจ้าภาพ
เมื่อตีจัดให้ก็เต็มโต๊ะ
ครับผมตามนั้นนะรู้เรื่อง
นี่ครับเราก็มาดูกันว่า สั่งอะไรกันไปฮะอันนี้สั่งอะไรกันไปครับ
ผมสั่งแล้วลุงคนมาสั่ง
อ๋อเนี่ยเดี๋ยวไปดูกันนะ
ผมสั่งสปาครับสปา
สปานวด
เท้า
สปาเท้า
สปาผัดขี้เมา
เราดูเพิ่งจะไลฟ์นะครับผมนี่ฮะนี่ลายมือนะฮะ
แล้วพี่ทิวไปไหนละ
ลายมือเศรษฐี
ลายมือเศรษฐี
ครับผม เอาไป
เดี๋ยวเรามาดูการจัดจานกัน
นี่พี่เนตร
เอาเลย
สั่งเลย
นั่นโดนไปได้
จานกันหน้าดูก่อน
เป็นปลาเหรอ
เป็นไฟสั่งมาแล้ว หรือไส้กรอกผมฟันด้วย เอาไม่หนึ่งเพราะ ไส้กรอกผมฟัน
ดูเมนูกันนะครับผม เพื่อนๆสั่งอะไรดีหิวข้าวกันเหรอใช่ฮะหิวข้าวกันพี่หิวเลยตอนนี้ หิวข้าวกันอยู่ฮะ
สั่งกินเลย
ทานข้าวกันอยู่ฮะพี่เอาอะไรดี
เอาริบอาย
ริบอาย เอาแล้วเอาครีมนวดไหม มีลิปแล้วมีครีมนวดไหม กินข้าวกันพี่นี่แต่ว่าวันนี้กินสเต็กกันวันนี้กินสเต็กกัน มีแค่อ๋อมีอันเดียว นี่เราก็สั่งกันไปแล้วนะกี่คนเนี่ยวันนี้เรามากันหลายคนอยู่
เอาโค้ก
เอาโค้ก
แล้วโค้กใช่1 2 3เอาโค้กมา6-7 ขวดก่อนเอา น้ำเปล่า3 ขวด
เอาเท่าไหร่นะ
มันมีโค้กกับน้ำเปล่า เอาน้ำเปล่ามา3เอาโค้กมา6-7 ขวดอ่ะ
เดี๋ยวเรามาดูสาวๆกันก่อนดีกว่า นึกว่ากินของอย่างอื่นที่แท้เป็นสเต็กอ๋อสเต็กพี่ ตำรวมหมอไม่ใช่
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
วันนี้กินอะไรกันนะ
สวัสดีค่ะ
ครับ อะไรนะ
ถ่ายรูปพี่เลย
ได้
เฮ้ยลินกำลังไลฟ์สดอยู่ไหมเหรอ
อะไร YouTube ได้หมดอ่ะ YouTube มากับเพื่อนเหรอใช่ครับผมมากับเพื่อนครับ นี่อ่ะดูแอ็ก
เจ้านายหันมาเจ้านาย
1 2 3โอเค อันนี้พี่หงอกก็เป็น creator เหรอ
ประกอบได้แล้วได้แล้ว
แล้วสรุปเป็นไงดีไหม
เดี๋ยวเรามาดู ตัวอื่นกันไหมว่ามีเนี่ยดูบรรยากาศร้านของเฮียตีกันก่อนนะครับผมตอนนี้บรรยากาศร้านเฮียตีกันดูโซนนี่เขาก็มี ที่ให้นั่งทานกันเยอะอยู่นะครับผมถ่ายด้วย ที่ให้ทานกันอยู่หลายโต๊ะอยู่นะครับ บรรยากาศนะ อันเนี้ยเดี๋ยวเราไปถามเฮียตีอร่อยอร่อยที่สุดในร้านดีกว่า เฮียตีครับวันนี้ ร้านเนี้ยอะไรอร่อยที่สุดในร้านครับ
อร่อยทุกอย่างครับ กล้าการันตีถ้าไม่อร่อยผมไม่คิดตังค์ครับ
อันไหนเป็น signature
แต่ต้องเป็นสาขานี้นะครับ สาขาที่นินจามาตะเท่านั้นนะที่ว่าผมกล้าพูดว่าไม่อร่อยไม่คิดตังค์เพราะสาขาอื่นมันเป็นแฟรนไชส์นะครับถ้าบอกไม่คิดตังค์เนี่ยเขาจะมาล่อผมเอานะครับ
<laughs>
ถ้า signature ของร้านเลยผมแนะนำกระทะร้อนนะครับ กระทะร้อนมันจะพรีเมียมกว่านะครับ น้ำราดมันจะเข้าถึงเนื้อมากกว่านะครับ
เนื้อหมูก็จะนุ่มกว่า
นุ่มกว่า
นุ่มกว่าจริง
ใช่ครับ
โอเคจัดไป
มันนุ่มแม้กระทั่งเนื้อหนังมังสาก็ยังนุ่มนะถ้าอยู่ในกระทะร้อนอ่ะ
อ๋อ
พี่เนยก็เลยชอบกระทะร้อน
อ่ะจริงเหรอพี่เน่จริงเหรอ
ใช่ครับชอบครับเพราะว่าของเฮียตีเนี่ยของเขา
ไม่เนื้อหนังมังสาชอบใช่ไหมครับ
สเต็กกระทะร้อนเนี่ย มันนุ่มจริงเนื้อหนังมังสา ไม่ชอบครับผมไม่ชอบ
เอาให้ดีวันนั้นบอกชอบ
ร้านอยู่ไหนร้านอยู่ที่ตลาดนินจาพี่ตลาดนินจาอยู่ที่ชลบุรีนะครับผม อยู่ชลบุรีกันวันนี้เรามาที่ชลบุรีกันดูบรรยากาศนะดูบรรยากาศ คนเดินนะ ตอนนี้เราก็มาเย็นๆนะตลาดเนี้ยเป็นตลาดเย็นนะพี่เป็นตลาดประมาณสัก ถึง แต่ตอนนี้คนเขาก็เริ่มเข้ามาเป็นตลาดนัดตอนเย็นประมาณสัก4 โมง 4 โมงเย็น3 โมงเย็นก็มีนะ อาจจะประมาณนี้พี่ โอ้อยู่สุราษฎร์นะ อำเภอเด่น จานดิดโอ้นึก ว่าจะไปกินเหล้าอยู่ เป็นดูบรรยากาศไปนะพี่ นี่ก็จะเป็นร้านอื่นนะแต่เรามาร้านเฮียตี๋อย่างเดียวฮะเรามาร้านเฮียตี๋อย่างเดียว วันนี้ ก็โอเคก็ไลฟ์อยากจะไลฟ์ให้ดูเฉยๆฮะก็โอเคจัดไปพี่ ก็ฝากร้านเฮียตี๋ สเต็กกระทะร้อนด้วยนะครับผมอยู่ที่ตลาดนินจานะอยู่ที่ชลบุรีก็ เราก็ มากันทีมไทยไม่ทนมากินกันนะโอเคจัดไปอย่าให้เสียบ๊ายบาย